This is how we party.
โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Milkman นะครับท่านผู้ชม ก็ตอนแรกผมอัดไปแล้วนะ ผมอัดเกมนี้ไปแล้ว ผมอัดไปแล้ว ผมลงคลิปแล้ว แล้วผมก็ลบคลิปออกไป กดผิดอ่ะ มาไม่ต้องพูดทำเพลงอะไรทั้งสิ้น เรามาเล่นกันเลย ผมเล่นจนถึงด่านที่ 7 แล้วนะทุกคน สภาพเกมก็จะแบบ <coughs> เหมือนคนไม่มีกระดูก คนไม่มีกระดูกนะครับ ไอตาโปนนะ ชุบปุ๊ชโอ้โหกระโดดหลบได้ยัง ดิจิตอล ดิจิตอล อะ บาย ลอย ผมมีสูตร แน่นอน ผมว่าตรงนี้จะไม่มี มันจะไม่โดนแน่นอน เอาเฮ้ยจริงด้วยวะ เฮ้ยมันไม่โดนจริงๆด้วย อ้าวลาก่อนเอือ <laughs> โอ้มันไม่ค่อยหาแล้วตอนที่ผมเล่นโคตรหา เราก็จะเดินขึ้นไปแบบเดิมนะทุกคน เดี๋ยวยอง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 เฮ้ยโอ้โห วิดวิด วิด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  ม้วน ม้วนมันให้ทำอะไร คือมันไม่ได้ขึ้นมา อะหยงหยงอ้าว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  โอ้ยวิด ไปตามกระแส นี่ โอ้โหวิดหัวกูเลยนี่ โอ้ยยองเรียบร้อย แต่ยังไม่ตายโอ้ วิดโอ้เต็ม
What the fuck?
เต็ม เรียบร้อย ผมจะเล่นแค่ 2 ด่านพอนะ เพราะว่า เหนื่อยไง ทำแล้วเราก็ต้องมาทำอีก บอกเลย คลิปนั้นยาวมากอู้ อู้ ผ่านแล้ว โอ้โหคนเต็มเลย โอ้โห โอ้ เอาเล่นด่านเดียวดีกว่า โอ้โหเรียบร้อยลาก่อนทุกคน ช่วยด้วย Slow motion จุปะเออจะจบไหมเนี่ย ไปกันเลยอ๋อ อาจจะปะ ให้ตายสิ มันคืออะไร มันคืออะไร ให้ตาย กูคือพระเจ้า แล้วกูก็เป็นพ่อมึงด้วยสัตว์อ่ะ วัด นี่กระโดดโอ้โหอันนั้นอ่ะ โอ้โหกูว่าไม่จบกูว่าไม่จบกูว่าเล่นไม่จบอ่ะกูว่าเล่นไม่จบ กูเล่นไม่เอ้า โอ้ยจะบ้าบาย ไม่จบซะมั่งให้ตายเถอะ เดินไปชิวๆเหมือนคนโง่ แต่ต้อง slow motion เรียบร้อย แม่กูโดนจนกูจะแบบ อะจึบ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 อะ กูบิดเบี้ยวอะไรเนี่ย บิดเบี้ยวบิดเบี้ยวนี่ ใช้วิธีบิดเบี้ยวก้าวขาแบบบิดเบี้ยวม้วนม้วนม้วนนี่บิดเบี้ยวจะเฮ้ย เอ้ยผ่านไปได้ยังไง กระดาษบิดเบี้ยว หยง นี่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  แตกเป็นที่โง่ จะปะจะปะเจอ เราห้ามตกนั้นเราตกตึกแล้วเราตายไง กระโดดขึ้นยาวเลยบ่อย โอ้โหเพียบ ชนะไหม ร้อย อ้าว จะจบเกมอยู่แล้วสภาพ ไม่จบซะมั่งนี่ดูใช้วิธีกระบางตัว กระบางตัวเดินไปแบบ slow motion ไม่โดนหรอกไม่ตาย บอกแล้วอ่ะพี่ของจริงไงน้อง เป็นไง จักว่าจอแลมโบ้อ่ะ รู้จักว่าเมกา ไม่ใช่มันคือ เมกามอยนั่นเองชุบเจ้าชุบเจ้าเฮ้ย โอ้โหแม่นเกิน ขอแดก ก็ค่อยถลายลงไป โอ้โหโอ้โหจับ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 เอ้ยจับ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  จับ โอ้โห จึ๊บเอ้าพุ่งเข้าไปได้กูเว้ย มันพุ่งเข้าประตูไม่ได้นะ เกมเนี่ย มันต้องเข้า ที่นั้นอย่างเดียว โอ้โห นี่ ม้วนเข้าไปเลย มาด้านต่อไป โอ้จะปะจ้าเฮ้ยเอาเฮ้ย เอียอ้าวไม่ตายเฉย เฮ้ย ไม่ตายเฉยให้ตายสิ เฮ้ย กระโดดยิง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 เป็นไงล่ะเฮ้ย เจ้าเปล่า เจ็บไหมกูคือเมกะไมเว้ยโง่ เบ้ กระโดดโยงขึ้นไปเลยทุกคน อ๋อวิ่งวิ่งต่อย เจอศัตรูเจอศัตรูเอามึงจะเอายิงพื้นทำไมล่ะปะโถ นั่นแหละยิงไปนั่นแหละ เดินไปซ้ำเลย อย่าลุกนี่เรียบร้อยไปละ เอ้ จะเฮ้ยเอาจะเอ้ยไม่ เฮ้ยต้องเดินมาใหม่อีกแล้วหรือ ขึ้นมาเลย หยง เอาหัวโขกหัวปูดซะบ้างกูบอกเลยหัวปูด มาละมาละ เป็นไงเป็นไง จากพี่น้อยไปน้อง หยงอ๋อ เดี๋ยวอ๋อ พุงแหลมเฉย เอา มือเนี่ยไม่มีเรี่ยวแรงเลย โอ้โห หัวปูดพอดีว่ะ
What? What the fuck?
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อะไรกัน เดี๋ยวตกไป วิ่งไปแบบรวดเร็วแล้วก็หยงเอา โอ้หัวปูดพอดีอ่ะ หัวปูดหัวปูด อ๋อเฮ้ย ชนนี้ชนหน่อยก็ได้นะมึงอะ หัวปูดเอ้า นี่ดู นี่เข้าไปเลยเอ้า อ๋อ อะไรกันวะเนี่ยดูหยงหยงหยง หัวปูด โอ้ มึงจะให้กูจบใช่ไหม เอา เอา เออ ค่อยชั่ว อ้าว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  เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านในหนึ่งครับ เอ้าไม่ใช่แล้ว จะเปิดคลิปทำเหี้ยอะไร จะปัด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 จะ อ้าวโอ้โหโอ้โหโอ้โหน้ำกระจาย นี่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  ก็ขอ ลา เอา ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า จุ๊บจุ๊บ หนำใจก่อน ยิงให้หนำใจ ไปแล้ว บาย ลาก่อนอีกอ่ะ